บรรเลงเป็นเพลงฮาวาย สนุกจริงนะไม่ว่าหญิงชาย
สนุกจริงนะไม่ว่าหญิงชาย
ร้องเพลงสุขใจในวงบอลลำร้องเพลงสุขใจ
ฟังเพลงสุขใจในวงฟ้อนร
ในวงบอลลำหวานตาหวานเพลง
อาวานตาหวานเพลง
เรามาบรรเลงเป็นเพลงฮาวาย
เรามาบรรเลงเป็นเพลงฮาวาย
สนุกจริงนะไม่ว่าหญิงชาย
สนุกจริงนะไม่ว่าหญิงชาย
ร้องเพลงสุขใจในวงบอลลำ
ร้องเพลงสุขใจในวงฟ้อนร
หวานตาหวานเพลง
ำอาวานตาหวานเพลง
เรามาบรรเลงเป็นเพลงฮาวาย
เรามาบรรเลงเป็นเพลงฮาวาย
สนุกจริงนะไม่ว่าหญิงชาย
สนุกจริงนะไม่ว่าหญิงชาย
ร้องเพลงสุขใจในวงบอลลำ
ร้องเพลงสุขใจในวงฟ้อนร
ตาหวานเพลง
หวานตาหวานเพลง
เรามาบรรเลงเป็นเพลงฮาวาย
เรามาบรรเลงเป็นเพลงฮาวาย
สนุกจริงนะไม่ว่าหญิงชาย
สนุกจริงนะไม่ว่าหญิงชาย
ร้องเพลงสุขใจในวงบอลลำ
ฟังเพลงสุขใจในวงฟ้อนรำ อ้าวซักผ้าหน่อยซักผ้า
และชมรมรักสุขภาพบ้านซ้ายกลุ่มมลงเรียบ ตาหวานเพลง เรามาบรรเลงเป็นเพลงฮาวาย
เป็นเพลงฮาว
สนุกจริงนะไม่ว่าหญิงชาย ร้องเพลงสุขใจในวงบอลลามร้องเพลงสุขใจในวงบอลลาม หวานตาหวานเพลง เรามาบรรเลงเป็นเพลงฮาวาย สนุกจริงนะไม่ว่าหญิงชาย ร้องเพลงสุขใจในวงบอลลามร้องเพลงสุขใจในวงบอลลาม จริงนะไม่ว่าหญิงชาย ร้องเพ ลงสุขใจในวงบอลลามร้องเพลงสุขใจในวงบอลลาม วานเพลง เรามาบรรเลงเป็นเพลงฮาวาย สนุกยิ่งนาไม่ว่ายิ่งชาย ร้องเพลงสู้ใจในวงบอลลามร้องเพลงสู้ใจในวงบอลลาม เอาเพลงมาเลยผู้หญิงเอาเพลงเดียวนี่นะ เพลงเดียว พ่อเป็นอย่างเดียว เอาหมอแกนเอาสีนวลหน่อยไง ประธานยังก็มา
น้อยน้อยฮัลโหล
เอาสีนวลเพลงหนึ่งมาเยอะนะแถมเห่าแถมเห่า ต้นแบบเป็นพี่น้องบ้านซ้ายนะต้นแบบสีนวลเอาเป็นวงเอาเป็นวงน้องนี่เอาเป็นวง
โลโล
เอาเป็นวงนี่นวลอยู่ยวนให้ชายมารำถูกวัฒนธรรมสมัย นิยม
ของชมรมทรงดำเป็นวัฒนธรรมของไทยทรงดำตลอดมา เดือนเมษา พวกเราจำได้ หญิงชายชวนกันมา ร่วมสนุกสวนเส หาง เรามาเพื่อความสามัคคี พวกเรา สนุกสุขเกษมเปรมปรีเพราะความสามัคคีของพวกเราลาวทรงดำ
เสียงตะโพนตาติ่งเท่งขึ้นสาธุการเกิดกอง กังวานไปทั่วรานประรำพิธี10 นิ้วประดดจะลดลงพื้นธรณี พระแม่วารีลูกทำพิธี เสียงไทยเชิญเทวันชั้นฟ้าลงมาสถิต หมู่ชีวิต อธิษฐานเชิญนาคาใต้พระสุธาชลาลาย เชิญนารายณ์ผู้เรืองฤทธาเชิญพรหมผู้ทรงศักดิ์เชิญชดสะภาคเจ้าลงกา เชิญแม่อุมาเสด็จลงมาสู่แดนกาลดวงชะตามอบให้ฟ้า ลิขิต กำหนดชีวิต นั่งจิตอธิษฐานเทียนเสียงทายนั้นจงบันดาล กำปางบาน อย่าพามากล้ำกลายเสียงเทียนจงสว่างดังดวงจันทร์ฉายยากแค้นเข็ญใจ เทียนเสียงทายจงดับไป เปลวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลาม เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นตักใส แสงเทียนริบรีเปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองหรือสิ้นไรอยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน ดวงชะตามอบไปฟ้าลิขิต กำหนดชีวิต ดังจิตอธิษฐานเทียนเสียงทายนั้นจง บันดาล กำปางบัน อย่าพามากล้ำกลายเสียงเทียนจงสว่างดังดวงจันทร์ฉายยากแค้นเข็ญใจ เทียนเสียงทายจงดับไป เปลวปลายเทียนรีจวนเจียนจะดับลับลา เกณฑ์ชะตาไม่ถึงคราสิ้นตักใส แสงเทียนลิบลีเปล่งรัศมีขึ้นทันใด รุ่งเรืองเรือสิ้นไรอยู่ที่เปลวไฟ ปลายเทียน
ขยับจังหวะขึ้นหน่อยขยับกลองขึ้นนิด ขยับขึ้นหน่อย เดี๋ยวมันจะหลับนะ เฮ้ยอย่า เฮ้ย อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า ประธานยังก็มาไม่น่าเหงา เป่าเรื่อยไปเลยใช่นะเอาว่าไปทิ้งข้างก็เป่าเรื่อยไป ชึมชึม ชึมชึมอย่าลืมชูเก่าชูเก่าเคยเล่นให้เล่นเข้ามาจะได้เห็นหน้าเห็นตาชื่นใจ คนสวยเอ๋ยสละลมเลยเสมอไรล่ะเฮ้อเฮ้อ ขึ้นสองพระละมาลงสองหมอละมาอินกรกบาทนาลาง จะขี่เหือมาอยู่นาลางขยะขี่ย่างไปอยู่ชุมพรเฮ้อเฮ้อ มายืนกันอยู่ทำไมหรือไม่เต็มใจเล่น ลมพัดราชบัตเย็นเย็น ลมพัดราชบัตเย็นเย็นเชิญมาเล่นลำแคนรูปหล่อก็เชิญมาเล่น เนื้อเย็นแล้วก็เชิญมาลำมองมาด้วยตาหวานฉ่ำมองมาด้วยตาหวานฉ่ำ มาลำแล้วก็พี่นี่เอ้ยใกล้แล้วก็ไปอีกนิด
จ้า
ชิดชิดแล้วก็ไปอีกหน่อย สวัสดน้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนลำลำหน่อยเถอะนะน้องนะถ้า
เยอะ เยอะ
หลอกลางเลสเลชวนลำ เอาเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยนจังหวะจ้า โฮงโฮงโฮงอย่าทะลงไปนะ ปีของเจ้าจะห่างลงไปปลากลางนองอย่าเมื่อฉันแลมองหงทองขยับปีกบินหงทองขยับปีกบินสีสีสี สีโซอายุทยาใครเก่งให้รำออกมาใครเก่งให้รำออกมาแพ้แล้วนะทำท่าไม่ดีแพ้แล้วนะทำท่าไม่ดี
เยอะเยอะเยอะจ้าฮะ
นกกระโยกรำแพนาลงอีแอดมาลอยละรอสาริกาเรือนทองบินเข้าในหอน้อยเอ๋ยเอ๋ยเจ้าดอกดอกเอ๋ย
เอาให้
เจ้าดอกดอกเอ๋ย
เอาให้
เจ้าดอกมาฟามดอกที่รักแม่เสือดักเจ้าดอกมาดานอนเอ๋ยเอ๋
เยอะเยอะ
ย
เยอะเยอะเยอะ
ยิ้มยิ้มอยู่มายิ้มอยู่มาสายต เลยจองมองรักมองนวลน้องกะไรวันทำหนาวรักหนาวรักฝากใจแล้วมาเรายิบไปหัวใจเพลอคามน้ำเหนือบา น้ำเหนือบานาอุราหนาวรักบางสวงนาอุราหนาวรักบางสวง ถ้าแรกรักกันสัญญากันว่าอย่างไร ที่พระพังไปขออภัยนะแม่คุณขออภัยเถิดนะแม่คุณรักนวลงามงามวอนลำเราถวายหลวงพ่อ ได้เจอรูปหล่อคิ้วต่อยักคิ้วข้างเดียวคิ้วต่อ โล ตอนนี้ประธานมาแล้วเนอะ นั่งพักเหนื่อยกันก่อน นะ เห็นว่าประธานเคยมาหรอกกามิเนอร์ ก็สนุกกันต่อเลยนะตอนนี้เข้าพิธีการเปิดงานกันก่อน นะก็เอาอย่างพักเหนื่อยก่อน นะ พอหิวน้ำหิวตาก็หาน้ำกินก่อนเนอะ น้ำอยู่ใครบุกกับบุฮู <laughs> นะจะกินกันแล้วก็มากระโดดปีละมีรถน้ำอยู่กัน